สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ กับ เจนจิ Channel ครับผม มื้อนี้ก็มี นี่ครับ ยำข้าวปุ้นครับยำขนมจีนครับพี่น้อง <laughs> กะยำใส่ปลาทูครับ ใส่หมูยอใส่หอมแดง ใส่ปลาซิวครับนี่ครับ ปลาซิว หลายอย่างอยู่ครับใส่บักถั่วใส่อย่างครับมามาครับ ก็มีหนังไก่ก็มีครับปลาขี้โก๊ะก็มีครับ หลายอยู่ครับอยู่ข้างๆกันเลยครับปลาขี้โก๊ะพักกะ หลายอย่างอยู่ครับ มามาครับ จัดครับผม เอาอย่างใดละบ้านเลย ใช้มือใช้อะไรนะผมนี่ละซอสซ่อมครับเจ้าที่ใช้เป็นอยู่บ่ <laughs> ส่วนมากถนัดมือครับ แซ่บๆดูกันเด้อครับ อืมก้อยใส่ปลาแดกครับก้อยข้าวปุ้นใส่ปลาแดกพี่น้อง แซ่บๆดูกันครับ อืม แซ่บ แซ่บคือเก่า <laughs> แก้มปลาคิโกะครับ ผักกาดคอสครับ กินน้ำกับประทานเหี่ยว <laughs> ใส่บักตัวดินพร้อมครับ หนังไก่ครับ อืม แซ่บดี ฮ้อนเอ้าครับพี่น้อง ฝนที่ตกกับบ่ตก ก็จะเอาพริกป่นเทลงยังหน่อยย่าเพชรโพดครับ <laughs> ใส่ไปแล้วหน่อยนึงครับยำแดงยืดๆนะครับ เอาตรงนี้แหละครับผม ลิ้นฟ้า <laughs> อืม ค่อยขมตรงนี้เนาะครับ <laughs> ปลาขี้โค เข่าตรงไหนวะมีเข่าครับ ทีแรกมันมีน้ำนะครับ น้ำแปลก จักมันไปใส่มือแล้วครับ <laughs> แห้งหมดเหรอ ผักบัวครับ ต้นหอม อืม หมูยอครับ ปลาซิว ปลาทู อันนี้ก็ ผักกาดหืนนะฮะ ผักกาดหืนฮะ <laughs> ผักกาดหืนครับ เว้าไทยบ่แข็งแรงพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลาซิวครับ ปลาซิว หนังไก่ มันดี น้ำแห้งพี่น้องเอ้ย <laughs> น้ำปลาแดงแห้งหมดละ รอตักก่อน หนังไก่ครับ ใส่ลงไปนะ มันก็ แซ่บคือเก่า ปลาขี้โกะ ปลาขี้โกะ กินกับตำบักหุ่งเนาะครับ ปลาทูครับพี่น้อง ผักกาดคอส แซ่บ ผักกาดคอสก็ไปซื้อมาแต่ห้างบิ๊กซีพู้นแหล้วครับ โอ้บ่เป็นแท้น้อบาดนี้ <laughs> จะได้ใช้มืออยู่ครับ อืม ผักกาดจอง กินทุกอย่างที่เป็นผัก กินได้หมดแล้วผม ปลาทู ใช้มือด้วยครับ <laughs> บ่ถนัดคือใช้มือนะครับ แซ่บๆแล้วกันครับพี่น้อง ผักบัวครับ <laughs> แซ่บๆเหมือนกันครับผม พันลำ <coughs> โอ้โหแม่ <laughs> วันนี้ว่าผักกิริ้วผัดตับ ขนมจีนพันผักครับ อืมแซ่บ <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม ปลาซิว ปลาทู เราสิลุกไปกินน้ำเวลามันสิหมดเลยครับพี่น้อง เอาให้หมดซะ <laughs> อืมกลาง กลางปลาทู เกือบไปแล้ว กลางปลาทู อืม ปลาซิวพี่น้อง มันหมดซะ ถั่ว เอา ส่ำนี้เลยครับพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ไปแล้วครับผม <laughs>